โปรโมชั่น Giff Club ประจำเดือนเมษายน Orange Bloom Eau de Parfum ห้าร้อยคะแนนบวกสองร้อยสามสิบสองบาท Innovia Lip Palette ห้าร้อยคะแนนบวกหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท Hydro Crystal Essence หนึ่งพัน คะแนนบวกสามร้อยเก้าสิบสองบาท แชมพูกรานาดาสองร้อยคะแนนบวกแปดสิบแปดบาท กลามลัสบูเต้ Ultra ยู วี Block ห้าร้อยคะแนนบวกสองร้อยสามสิบสองบาท กลามลัสบูเต้ Intensive Regenerate Cream แปดร้อยคะแนนบวกสามร้อยหกสิบบาท Dramatic Leg Serum ห้าร้อยคะแนนบวกสองร้อยสี่สิบบาท Collagen Max ห้าร้อยคะแนนบวกสองร้อยสี่สิบบาท ซุปเปอร์วิตามิน E หนึ่งพัน คะแนนบวกสามร้อยห้าสิบสองบาท โซเยเวโปรตีน หนึ่งพัน คะแนนบวกสามร้อยสี่บาท Crystalline Makeup Set หนึ่งพัน คะแนนบวกสี่ร้อยแปดสิบบาท กรานาดาชนิดเม็ด ห้าร้อยคะแนนบวกหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ซี แอล เอ เก้าร้อย หนึ่งพัน คะแนนบวกสามร้อยห้าสิบสองบาท Secret White Body Lotion หกร้อยคะแนนบวกหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท Acacia Shower Cream สองร้อยคะแนนบวกแปดสิบแปดบาท Aloe Fresh Shower Cream สองร้อยคะแนนบวกแปดสิบแปดบาท กรานาดา Shower Cream สี่ร้อยคะแนนบวกหนึ่งร้อยสี่บาท น้ำยาปรับผ้านุ่มไบรท์สองร้อยคะแนนบวกแปดสิบแปดบาท โลชั่นเซนเทล่าห้าร้อยคะแนนบวกเก้าสิบเก้าบาท เทนชิ Pore Minimizing Serum ห้าร้อยคะแนนบวกหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาท ครีมนวดผมกรานาดาสองร้อยคะแนนบวกเก้าสิบหกบาท อี จี ซี จี Max หนึ่งพันแปดร้อยคะแนนบวกห้าร้อยยี่สิบแปดบาท Bright Silver Nano ห้าร้อยคะแนนบวกสามร้อยสิบสองบาท ยาสีฟัน Bio Herbal Premium Whitening สี่ร้อยคะแนนบวกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท ชุดไส้กรองบนล่าง สองพัน คะแนนบวกหนึ่งพันหกสิบสี่บาท Hydro Crystal Eye Gel หนึ่งพัน คะแนนบวกสี่ร้อยสี่สิบบาท โคคิวเทน Max สี่ร้อยคะแนนบวกสองร้อยหกสิบสี่บาท เกรนเดอร์ หนึ่งพันแปดร้อยคะแนนบวกห้าร้อยหกสิบบาท Hydro Crystal Mask Gel หนึ่งพัน คะแนนบวกสี่ร้อยแปดสิบบาท น้ำมันปลา สี่ เอ็กซ์ ขนาด สามสิบ แคปซูล ห้าร้อยคะแนนบวกสองร้อยสี่สิบแปดบาท